สบายดีพี่น้อง ตอนนี้แม่หมอนมาด่านเด้อ ด่านลาวเด้อพี่น้อง มาหับเอานางมน นางมนมาเที่ยวลาวอีกเด้อ นี่ บรรยากาศ บรรยากาศด่านลาวเนาะให้เห็น ยามมื้อแลง อืม บรรยากาศยามแลงแลง รถเมล์มาตะหมกนะ มาตะหมก นางมนยังไม่ได้มารอบนี้ดอกรอบสองพอแหละจังสิมาฮอด ไปสิคำพอแหละรอบหกโมงพอแหละ รถเนี่ยมันหมด ทุ่มครึ่งเลยพี่น้องรถเมล์นี่ แต่รถส่วนตัวนะหมด สามทุ่ม สามทุ่มหรือสี่ทุ่มเนี่ยแหละรถส่วนตัวนะ รถเมล์หมดทุ่มครึ่ง บรรยากาศสดใสยามมื้อแลง เป็นร้านค้าขายโน่นขายนี่ขายในอยู่แนวกิน เลยมีรถญาติรถหยังก็มาหับเอาสิแหละ เอารถญาติตัวเองโทรโทรเอารถญาติตัวเองมาหับเอา
ตีนรถหัว
มาฮอดแล้วเด้อลูกสาวข่อยมาฮอดเลย
ตีนรถหัวแม่บ่ทันรอบหกโมงนะ
เออข่อยก็มาแต่หึง เฮ็ดกระโทรถามอยู่ฮอดแล้วบ่ยังแม่นางถ่าอยู่นี่วะ
เออ ก็เลย
อืม
ได้รถรอบสุดท้าย
เออ
ตีนรถเขาหัวเขาบดมาบักไกลๆ
อ่าจะไปจอดรถจอดแล้ว
จอดแล้วเรียบร้อย
อืม
เออ จอดแล้วเปลี่ยนเลยบ่ได้จอด
อืม เออเปลี่ยนใส่แล้วแหละเด้รถคันนี้มาเลยพี่น้องนี่เด้งวดสุดท้ายเลยแหละในรอบสุดท้ายเลยแหละ
ร้อยสี่ ร้อยสี่สิบบาท เออรอบสุดท้ายทางนั้นมากับทางนี้ไปบัดนี้
อืมอืมเออทางนั้นมาทางนี้ไปพอดีหมดรอบสุดท้ายรถไม่รอบสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ อืมไปเมื่อเฮาก็ได้บัดนี้
ฮอดแห้งขาสั่นเลย
บายบัดนี้เมื่อพี่น้องกลับบ้าน ค่ำเลย พอฮอดเฮือนก็ได้ง่ายสามสิบโล
โอ้อันตร
ฮอดเฮือนสามสิบโลจากนี้ไป
ทางกับทางกับเปรี้ยวๆครับ
บรรยากาศ ยามกลางคืนเลยพี่น้องนี่แหละสวยงามดอกคืนดอกไฟ อากลี บรรยากาศด้านลาว
แม่ฟังได้แม่เฮาลืม
ฝั่งข้างนี้แล้ว
ฟังทางเฮานี่เนาะ
เออฝั่งข้างนี้แหละ ฝั่งฝั่งขวามือ
<laughs> มันลืมเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
ฝั่งขวาฝั่งขวาก็ต้องไปฝั่งซ้าย หัวมาเลย ตามไปหัวไทยไปใต้ อัปเดตเส้นทางกันเด้อพี่น้อง
เรื่องมาทองมาป่าน้องพุด
ไดโนเสาร์อนุรักษ์แขวงสะหวันนะเขต เป็นไงไดโนเสาร์ สวยงามมากลางคืนสวยงามมากมาก
อีแม่ท่าเฮิงแล้วสองชั่วโมง
เออได้ จะโทรมาช่องแป๊บเดียว
เออโทรหากันบ่ได้เด้
แม่เออมาใส่ซิมลาวเด้อว่ะโทรหามดบ่ได้เด้อว่ะ
เด้
เอ็นซิมลาวว่ะ แล้วไป บ่ได้ซื้อของกินซุปมาให้ข้าวนั่นเนาะ ยาละบ่แวะเฮือนดอก เมื่อเลย
ควรนะ สวัสดีจ้า
สบายดีพี่น้อง วันนี้กับแม่มอนสิมารีวิวของเด้อพี่น้องเด้อ
รีวิวหยังน้อได้หยังน้อ
ของ ของสั่งออนไลน์
โอ้
สิ้นเด้อพี่น้อง สิ้นแต้ม สั่งออนไลน์มาทางนางมน มาทางไทยเพราะว่าเขาเจ้าบ่ส่งลาว เขาส่งไทยก็เลยส่งเอาที่อยู่นางมนให้นางมนเอามาให้พี่น้อง หกผืน หนึ่ง หกบ่หกผืน สอง สาม สี่ ห้า หก หกผืนพี่น้อง เบิ่งเด้อสิเล่เบิ่งเด้อสิเล่ให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ งามบ่สีม่วง เดี๋ยวพี่น้อง งามบ่มอน
งามได้
สีม่วงเนาะ
อืม
งามเนาะ อืม เห็นนั่นถือพี่น้องบ่ได้แพงได หกผืนสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถ้าเอาสิบผืนน่ะสี่ร้อยเก้าเก้า ถ้าสิบผืนน่ะ
อืม
แต่แม่มอนเอาหกผืน สองร้อยเก้าเก้า ก็เป็นสามร้อยเนี่ยเนาะ ก็บ่แพงถือพ่อนุ่ง แล้วแม่มอนต้องสั่งนะ แล้วเบิ่งสีนี่ สีเหลือง เหลืองอมผ้า นี่เบิ่งใส่การพี่น้องสีใดงามกว่าหมู่เด้อแม่หมอนสีแลให้เบิ่งเด้อ
งามทุกสี
อืม นี่
สีสดใสอร่ามตา
เออสีสดใสเพราะว่าแม่หมอนสั่งเอาสีสดใสเด้อว่าสั่นเด้แม่หมอนว่า เอาสีสดใสแม่หมอนบอกแต่บ่ได้สีฟ้าโอ้ สีฟ้าก็งามเลยเห็นก็เจ้าเห็นนะ ตัวนี้อีกว่านี่ แลให้เบิ่งหมดคู่พื้นเด้อ อันนี้ก็ส้ม เหลือง เหลืองอมส้มอมเขียว นี่มน
อืม
นะ
อืม งามดี
เต้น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  สิไปยิบสำเร็จหนุ่งจักผืน ยิบสำเร็จหนุ่งยิบเสียง ยิบเพียงนี้ ยิบเพียงนี้ สินแต้มไปยิบสำเร็จก็งามเด้อพี่น้องเด้อถ้าไปเฮ็ดเป็นโหมดเป็นทรงจุดีนะ มันสิงาม สีนี่อันนี้เขาเอิ้นสีหยังอันนี้สีปูน ปูนอมส้ม อืม
อืม
แน่ ปูนอมส้ม เดี๋ยวเบิ่งให้แม่นะกว่าแย่งนะกว่า
งาม
นี่
อืม ขอพื้นหนึ่งเด้อจ้า ค่อยขอพื้นนี่เด้อ
เอาพื้นได้จะเอาสิเอา
สีโอรสส้มโอรสโอรสนี่แหละจ้า
เออเอาโลด
ขานังก็อาบน้ำยังไม่อาบมันน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย
นางอ้นอาบน้ำ
ค่อยก็ได้ อืม เปลี่ยนคิว
เอาโลดจะเอาสีนั่นบ่
เอาสีนี่จ้าเอาแล้วตัวนี้ให้เบิ่งนะดู
เบิ้ง สิแล่เบิ้งนี่
มันสิงามบอก
เอาคนละพื้นสิให้อ้นพื้นหนึ่งให้เจ้าพื้นหนึ่งไปให้นางหลาพื้นหนึ่งพี่น้อง
อืม
ให้หมดทุกคน
อืม
ให้ได้ดุงน้ำกัน นี่ของน้องมนต์เพิ่นมักสีนี่นี่เด้สีนี่ก็ เออสีเย็นตาเนาะ
อืมงาม
สีเรียบเรียบสีเย็นตางามได้นี่
ก็เอิ้นโอรสแม่
โอรสบ่นี่
อืม สีโอรส
เออ
สีส้มกับบ่ส้ม
เออ
สีแดงกับบ่แดง เขาเอิ้น
งามสีเย็นเย็นตางาม เอองามเจ้า
คล้ายๆโอรส
เจ้าเลือกถือสีเจ้าแหละสีนี่นะ ถือกับสีเจ้า
อืม สีส้มก็งาม
เป็นสีผมมากหรอก
สินเขางามเนาะพี่ผ้าเขาก็เป็นนิ่มเหมาะเป็นเวลาเป็นตึกคือสิใส่ง่ายแค่นี้เนาะ
เป็นผ้านิ่ม มาเลเซียนุ่งมั้งฮะ
ใส่
ซบขบลุ เลยพี่น้อง เออ อ่านคือแล้ว มันกว้างเนาะ
อืมมันกว้างไหมเขา
มันกว้างคนอ้วนนุ่ง
ขนาดขนาดคนอ้วนยังใส่ได้นี่
เออคนอ้วนนุ่งใส่ได้
อุ้ยคุ้มคุ้มสองสองร้อยเก้าเก้าบอก
แม่นสองร้อยเก้าเก้า เป็นสามร้อยเลยอีกบาทเดียว
หุ่น
อีกบาทเดียวก็สามร้อย
หุ่น
สามร้อย
หุ่นนางยักษ์พี่น้อง หุ่นผีเสื้อสมุทร
เออคือแหละเจ้านุ่งตัวนั้นนะ นี่
เดี๋ยวสิสั่งอีแม่สั่งอีก
สั่งอีกบ่
อืม
สั่งเพราะมาไว้นุ่งนี่แหละ
สั่งมาไว้นุ่ง
เลย
พอมีสิน
งามบ่พี่น้อง
พอมีสินแต้มนุ่งพี่น้องเอ้ย
นุ่งเพื่อนอยู่ซานนุ่งไปใส่ก็ได้นะ
บ้านเขาเอิ้นสินแต้ม ผ้าถุง สินแต้ม
แม่นบ้านแม่มอนเอิญสินแต้มอันนี้ ทางนั้นเพิ่นเอิญผาทุง
ผ้าถุง
ทางนี้เอิญสินแต้ม
อืมเอาหิวแข้งหิวขา
งามงาม นางอ้นเพิ่น เอาพื้นหนึ่งให้เพิ่นพื้นหนึ่ง
เพิ่นเอาสีบวงบ่
เพิ่นเอาสีม่วง
อืม
เพิ่นมักสีม่วง
อาบได้หรือเปล่าเฮ้ยขอจะไปอาบต่อได้นี่ น้ำนี่ เบิ่งกล้องให้แม่มอนก่อน เอาได้หกนาทีแล้ว
งามพี่น้องเนาะงามเบิดคู่พื้น
สีสดใสเนาะ
เออมีแต่สีสดใสของ
ผ้ามันนิ่มด้วยนะท่านผู้ชม
แม่มอนบอกว่าเอาสีสดใสเด้อบอกสั่งไปเด้ พิมพ์เข้าไปนะหันว่าเอาสีสดใสนะวะ เพิ่นก็จัดมาให้สีสดใส อืม สีนี่ก็แม่มอนก็มักนี่ มันอมเขียว งาม ส้มอมเขียวเหลืองอมเขียว มักซื้อสินแต้มนุ่งนั่นนี่ได้แม่มอนนะอยู่เฮือนอยู่ซานนะ มักนุ่งนั่นนี่ มันถือแล้วมันก็บ่แพงปานใดมันก็พอนุ่งนะ
อ้าวยังไม่ซื้อแปลงเลย ใจจะแปลงกูซื้อมาหลายอันกูก็ลืมไป ลืมตลอด ตัวใดสีใดเป็นสีใดหลายอันหลายแนว
สีเหลืองอันนี้
จำบ่ได้มามามา
สีเหลืองนี่ก็งาม
เอาเงินมาลูกไปซื้อแปลง
ดีใจแล้วได้สินแล้วป่ะนี่ นี่ของน้องอ้นเพิ่นน่ะนี่ เพิ่นสิเอาสีนี่
ฮะ
อ้นเพิ่นสีนี่ สีม่วง อืม
มันเคยบ่พอเห็นไหม
สีม่วงก็งามเลยพี่น้อง
ผ้ามันนิ่มแม่
อืมค่ะนี่
มันบ่ได้มื่นใดมันเป็นผ้านิ่ม
อ่ะผมมีหยังพี่น้องรีวิวของ ออนไลน์ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
อืม
ดีใจได้สินมานุ่งหลายพื้นบัดนี้ซับสินุ่ง
เก้า เก้านาทีผ่านไป
สิให้อัน นางหลาพื้นหนึ่ง ให้ใส่นางหลา พื้นตัวนี้ล่ะ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ